เมียผมทำงานหนักแค่ไหน เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้จะเอาเบื้องหลังมาให้ชมกันครับ เป็นมาดามแพมไม่ง่ายเลย
ตอนนี้ 1:00 เมียผมเริ่มแต่งหน้าครับ 2:00ก็มาถึงโรงแรมสถานที่แรกที่จะมาแต่งหน้าครับวันนี้แต่งตัวสวยแต่งตัวธีมกุมารทอง 2:30เริ่มต้นแต่งหน้าให้ลูกค้าและแถมด้วยการเล่นตลกให้ลูกค้าให้คุณแม่ได้ฟังเพื่อความบันเทิง 3:12 นาทีแต่งหน้าเสร็จแล้วทำผมเสร็จแล้วครับ 3:22 นาทีคุณแม่แต่งตัวเสร็จแล้วและมีการถ่ายรูปแล้วก็เช็คผลงานครับ หลังจากเก็บของเสร็จ 3:28 นาทีก็ย้ายไปทำงานในที่โรงแรมต่อไปครับ อ้าววิ่ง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 กลายเป็นช่างแต่งหน้าของมาดามแพมต้องทำงานแข่งกับเวลาโดยเฉพาะกับมาดามแพมเพราะในชีวิตนี้มาดามแพมมีแค่2เวลาเท่านั้นคือเวลาทำงานกับเวลากิน เวลา 3:38 นาทีเราก็มาถึงที่ทำงานที่2คือโรงแรมแกรนด์เซ็นทารานะครับตรงเซ็นทรัลเวิลด์นั่นแหละ ถึงแล้วตอน 3:42 นาทีที่เห็นแดงๆเนี่ยเกิดจากไฟเบรกนะครับไม่ใช่เฮี้ยน 3:46 นาทีผมเอารถมาจอดที่ลานจอดรถแล้วเดี๋ยวจะตามมาดามแพมนะครับไปที่ห้องที่คุณแม่แต่งหน้าเพื่อไปถ่ายทำคลิปวิดีโอครับ 4:00กว่าๆจำไม่ได้จริงว่า 4:00เท่าไหร่มาดามแพมก็เริ่มต้นทำงานครับเป็นลูกค้าเจ้าที่2นะ เริ่มต้นแต่งหน้าลูกค้าท่านที่3ตอน 4:45ครับ แต่งหน้าลูกค้า2ท่านเสร็จแล้วตอนนี้ก็ 5:55นะครับคุณแม่สวยมากๆเลย 5:30ถ่ายรูปครับ 5:37 นาทีย้ายโรงแรมครับไปโรงแรมอีกที่หนึ่งครับแต่งหน้าลูกค้าช่วงเช้าท่านที่4นะครับแม่ดูหน้าก็รู้ว่ายังไหวเกือบ6 โมงเช้าเราก็มาถึงลานจอดรถของโรงแรมโอเรนเต็นครับซึ่งบรรยากาศเวลาทำงานของมาดามแพมก็เป็นอย่างที่เห็นเลยครับมืดสนิท 6:12 นาทีมาแต่งหน้าคุณแม่ท่านที่4เมื่อคุณแม่ถามว่ามาดามแพมเป็นอะไรมาดามแพมตอบว่า
พี่เป็นดาราสาว
เริ่มทำงานตั้งแต่ฟ้ามืดยันฟ้าสว่างตอนนี้ 6:30แล้วครับ ตอนนี้ 6:50 นาทีแล้วทำไมมาดามแพมถึงยอมทำงานหนักขนาดนี้น่ะหรอเธอตอบว่า
อยากมีบ้านอยากมีรถมึงก็ต้องขยันนะคะ
7 โมงก็แต่งหน้าคุณแม่เสร็จแล้วนะครับก็ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเก็บของเตรียมกลับบ้านไปพักผ่อนเพื่อที่ลุยงานต่อในตอนบ่ายครับโอ้โหชีวิตมาดามแพมเหนื่อยจริงๆ 7:20 เดินถึงรถครับ โดยมีวิทย์เป็นผู้ช่วยนั่นเอง เกือบ8 โมงเช้าจากฝั่งธนมาถึงเลียบทางด่วนรามอินทราครับ เกือบ8 โมงอีกนิดนึงเพื่อความบันเทิงของเมียเลยพาเมียมาซื้อของกินที่ตลาดเช้าครับตลาดเช้าสวนสยามนะหน้าเมียยังสดยังใสอยู่เลยนะเนี่ย
ยังเหลืออีกเหรอ
ส่วนหน้าผม ได้นอนสักทีแต่นอนแค่ 2-3 ชั่วโมงนะก่อนตื่นไปทำงานต่อครับ
เขาว่ากันว่ากินโปรตีนและสุขภาพจะดีผมก็เลยจัดโปรตีนด้วยไก่ย่างให้เมีย1ตัวเต็มๆครับเชื่อเถอะว่ากินหมด โอ้โหผู้หญิงคนนั้นช่างสวยจังเลยเข้าไปแซวหน่อยดีกว่าอ้าวเมียผมนั่นเองถืออะไรนะหมูย่าง1ถุงเต็ม
หมูแพงกินหมูได้แต่อย่ากินหมา
ส่วนผมก็กินกระเพาะปลาเจ้าเดิมครับเจ้านี้เป็นเจ้าประจำของผมอร่อยจริงๆและเมียผมก็แวะซื้อน้ำส้มเพื่อบำรุงร่างกายและผิวพรรณครับ
มาตลาดหมดไม่ต่ำกว่าพันอ่ะ
8:10 ถึงบ้านแล้วครับส่งเมียเข้าบ้านแล้วจะได้นอนโอ้ยเหนื่อย หน้าเมียผมยังสวยอยู่ไหมครับ
ทุนมันมาเยอะก็อย่างนี้แหละ
ถึงบ้านกินโจ๊กเสร็จเมียผมก็สลบยาวหลับยาวสลบเลย เวลาเที่ยงนิดๆก็มาอุ่นกาแฟให้มาดามแพมครับ เที่ยงครึ่งเมียผมเริ่มแต่งหน้าครับเตรียมไปทำงานต่อ ถึงโรงแรมที่จะทำงานตอน บ่ายสองครึ่ง ครับได้นอนมาแล้วค่อยสดชื่นหน่อยแม้จะนอนไม่กี่ชั่วโมงก็ตาม เธอคือผู้หญิงบึกบึน
ช่วยกูสิ
บ่าย 3 โมงมาดามแพมก็เริ่มแต่งหน้าลูกค้าท่านที่5ของวันครับ บ่าย 3:37ยังแต่งหน้าอยู่แต่งหน้าลูกค้าคนที่5เสร็จตอนบ่าย 3:50ครับ บ่าย 4:05แต่งหน้าคุณแม่ท่านที่6ของวันท่านที่2ของตอนบ่ายนะครับ
เรียกจับเวลาตลอดเลยเหรอ
4:40 นิดๆแต่งหน้าลูกค้าเสร็จแล้วครับ
บอกไว้เลยค่ะเรารักคุณแม่มากนะคะวันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆนะคะที่ให้เกียรติมาดามแพมได้มาแต่ง
5 โมงตรงถ่ายคลิปวิดีโอปิดแล้วนะครับแล้วก็ถ่ายรูปผลงานนะครับมาดามแพมเป็นคนถ่อมตัวครับ ก็เลยคุกเข่าอัดคลิป
หน้าให้คุณแม่ในวันสำคัญนะคะและเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ไม่ใช่หรอกครับตัวสูงเกิน 5:40น้ำมันหมดมาเติมน้ำมันครับ 1,700 บาท
จะบ่นทำไม
ก็ตังเมียไงจะได้ประหยัดประหยัด
ประหยัดอะไรนักหนาขับรถมันก็ต้องใช้น้ำมันไม่ได้เหาะไปเองได้นี่
ก่อนเข้าบ้านก็พาเมียไปกินชาบูบุฟเฟ่ครับขออภัยอันนี้ลืมถ่ายวิดีโอมา สองทุ่ม 20แล้วเพิ่งถึงบ้านครับ เป็นไงบ้างวันนี้เหนื่อยไหม
เหนื่อยสิ
และทำไมถึงต้องเหนื่อยขนาดนี้ล่ะฮะ
วันสำคัญของแต่ละคนทุกคนก็ต้องการสวยที่สุดรูปมันก็ต้องติดอยู่ฝาบ้านอยู่ตลอดไปปะวะทุกคนก็อยากจะดูดีแล้วก็ดูสวยที่สุดหน้าที่ของเราคือเขาจ้างเราไปทำให้เขาสวยที่สุดนะเข้าใจไหมแล้วการที่แพมตื่นมาแต่งหน้าตัวเองตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองเนี่ยถามว่าเพราะอะไรโอกาสที่เขาจะได้เจอพวกเราเนี่ย น้อยไหมน้อยไม่ได้เจอทุกวันเขาก็คาดหวังแพมไม่อยากให้ทุกคนผิดหวังว่าเจอแพมมาในสภาพเฮ้ยไม่สวยตายไปเอาอะไรก็ไม่ได้แต่วันนี้ขอทำให้ดีที่สุดทุกคนเห็นแต่ความสำเร็จของแพมแต่หลายคนเนี่ยไม่เคยนึกถึงความยากลำบากของแพมว่าแพมผ่านอะไรมาบ้าง วันนี้ก็ถือว่าทุกคนได้เห็นแล้ว แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนมาดามแพมนะคะ แพมขออนุญาตหลับก่อน เดี๋ยวคืนนี้ตี 3แพมก็ต้องตื่นอีก ตอนนี้4 ทุ่มก็ไปแล้ว สลบก่อนนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะหลับนะ ต้องกินยานอนหลับ ถ้าอย่างนั้นแพมนอนไม่หลับจริงๆค่ะความดันสูงนี่มันน่ากลัวจริงๆนะ
นะ ทำไมไม่สระผมฮะ เหาตัวเบลเริ่มเนี่ยอยู่บนหัวเนี่ยหันไปดูสิ
เฮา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 ของแม่ สระก็สระสัปดาห์ละครั้งถามว่าเวลากูจะมีมากขนาดไหนอะเหนื่อยอะเหนื่อยจริงๆนะคะทุกคนอย่าด่าแพมเลยค่ะเหนื่อยให้ได้เท่าแพมก่อนแล้วค่อยด่าแพมนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาฉันร้องเพลงกล่อมให้เอาไหม
ก่อมว่า
กล่อมให้เธอนอนหลับฝันดีไง อยากจะเห็นหน้าคุณไม่ได้รักคุณหรอกนะแค่อยากจะเห็นหน้าคุณ
อีดอกเหากูหนีหมดแล้วเนี่ย
<laughs>
ใจร้ายว่าเอาเป็นว่าขอบคุณแม่ๆทุกคนนะคะที่รักและให้การสนับสนุนมาดามแพมให้มีวันนี้นะคะแพมจะตั้งใจทำงานต่อไปค่ะไม่ใช่เพื่อตัวแพมเองหรอกค่ะแต่เพื่อทุกคนอย่างน้อยๆในเวลาที่ทุกคนเครียดก็นึกถึงแพมนะคะ
และจะเครียดกว่าเดิมครับ
และที่สำคัญค่ะอย่าถามว่าทำไมช่วงนี้ไม่ลงคลิปกูลงคลิปทุกวันค่ะถ้ารักมาดามแพมเนี่ย search คำว่ามาดามแพมนะคะคิดถึงมาดามแพม search คำว่ามาดามแพมค่ะไม่ต้องรอพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กนะคะสากกระเบือน่ะตัดการมองเห็นกูหมดเลยนะคะเวลาคนถามว่าทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ลงคลิปเลยคะกูโกรธชิบหายเลยอีสัตว์กูทำทุกวันเลย ขอบคุณค่ะ
และแล้วพอขึ้นวันใหม่ชีวิตก็วนกลับไปที่กิจวัตรเดิมครับตื่นแต่งหน้าแต่งตัวไปแต่งหน้าลูกค้าครับ
และเชื่อหรือยังล่ะครับที่คนบอกว่าเป็นช่างแต่งหน้าที่ชื่อว่ามาดามแพมมันง่ายแท้ที่จริงแล้วไม่ง่ายเลย
ไม่ง่ายหรอกแต่งตัวมาเป็นเพื่อนเจ้าสาว เขาก็คิดว่าเป็นกะหรี่ พอแต่งตัวดีเขาก็คิดว่าเป็นมาม่าสั่ง พอแต่งตัวมิดชิดเขาก็คิดว่ากูมาขึ้นแขก แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ